วันนี้จะมารีวิวแบบเร็วๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นสาวกของมือกลองที่ โคตรเรียกว่าเป็น legend คนหนึ่งนะของวงการมือกลองนะนั่นคือไมค์พอตนอยนะแห่งวง Dream Theater นะซึ่งปัจจุบันเราเรียกได้แล้วเต็มปากแล้วว่าเขาเป็นสมาชิกของวง Dream Theater เพราะว่าเขากลับมารวมวงกันแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ snare ของไอ้ snare สองใบเนี้ยที่เราจะมารีวิวเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานโคตร rare โคตร limited เลยนะเพราะว่า ใบ 12 นิ้วมีทำกี่ใบครับคุณยิว
ใบ 12 นิ้วมีอยู่ 100 ใบ ทั่วโลกมี 100 ใบ
มีอยู่ 100 ใบทั่วโลกแล้วใบที่ 14 มีอยู่กี่ใบครับ
150 ใบครับ
โดยประมาณนะถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดนี่ขออภัยนะแต่บอกเลยว่ามันประมาณนี้แหละประมาณหลักร้อยนะครับและซึ่งอยู่ตรงนี้ครบทั้ง2ใบนะฮะมีทั้ง 12 และ 14 ด้วยนะครับโอ้โหนี่ดึงมาเลย นี่ 14 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง finishing เดี๋ยวเราเอามาให้ดู finishing ก่อนนะฮะเป็นตัวโมเดล Tama ตัวนี้นะครับสีเป็นสีแบบ ขาวๆแต่เป็นขาวๆแบบเขาเรียกว่าอะไรขาว pearl อ่ะขาวไม่ใช่ขาวจั๊วๆเนาะขาวนวลๆใช่ไหม
ขามุกคล้ายๆขามุก
ขาวมุกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วที่สำคัญคืออันนี้ตอนแรกคือแบบ เวลาผมเห็นนะผมไม่รู้สึกอะไรนะ แต่ พอเราเห็นของจริง ไม้ตรงเนี้ย ไม้ตรงเนี้ย เนี่ยไม้ตรงเนี้ย มันเป็นลายกดลึกเข้าไป มันเหมือนแบบคนเอาคัตเตอร์ไปขูดอ่ะมันเหมือนอันนั้นอะ finishing ประมาณนั้นเลยนะครับ
เรียกว่างานแกะสลักเลยไหม
เหมือนคล้ายๆกับแบบงานแกะสลักแต่จริงๆมันคงไม่ใช่หรอกมันก็คงแบบมีโมเลยอยู่แล้วแหละแต่ บอกเลยว่าสวยมากของจริงคือสวยมากๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับ hoop เป็น die-cast hoop ด้วยเป็น die-cast hoop ที่เรียกว่าเป็น Star Cast Hoop นะครับซึ่ง Star Cast Hoop ตัวนี้ มันไม่เหมือนกับ die cast บางรุ่นก็คือว่า เวลาที่เราจับไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีความงุ้มเข้าไปนิดนึงอันนี้เลยคือเรียกว่า Star Cast Hoop ซึ่งจะอยู่ใน snare ดีๆอ่ะหลายๆใบนะครับซึ่งผมมี Simon Phillips ใบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันเป็น Star Cast Hoop เหมือนกัน นะครับ ตัวสเปคตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับจันยิว
14 คูณ 5.5 ครับ
14 คูณ 5.5 นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ใบ 12 รอก่อนนะเดี๋ยวรีวิวทีละใบนะครับดูตัว toe off ครับความพิเศษของ toe off นะครับ โหเราจะเห็นเลยว่าอะไรเนี่ยมันคู่คู่เนี่ยคืออะไรอาจารย์ยิ้วอธิบายหน่อยมันคืออะไรครับ
ไม่รู้
รู้แค่ว่ามันคู่มาแค่นั้นเองอ่ะบอกเลยว่ามันคู่เนี่ยมันเป็นกิมมิคหรือเปล่าผมไม่รู้ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นคู่เพราะมันมีแส้ snare 2ชุดหรือเปล่าไม่ใช่นะมันมีแส้ snare ชุดเดียวเนี่ยแหละ แต่เหมือนกับว่าการที่เขาทำคู่เนี่ยก็คือว่า มันสามารถที่จะดึงตึงเนี่ย ได้ทีละข้างเวลาแส้ snare มันแบบ มันอาจจะโหยไปทางนี้นิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถแก้อาการกลับมาได้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่แบบคนบางคนอาจจะรู้แล้วบอกเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยแล้วกันแต่แบบเท่าที่ดูมันประมาณเนี้ยนะครับตัวของ Toe Off นี่บอกเลยว่า สวยนี่มี โลโก้ Tama แล้วเป็น toe off ที่สวยมากนะ นี่ คือลองเนี่ยโทษ ลองเปรียบดิ ลองเปรียบกับ ตัว Bell Brass โอ้โหบอกเลยว่า toe off Bell Brass ดูฮะมาจานเอามาเปรียบกัน
อันนี้แลล้ำไปเลย
เนี่ยดู
เหมือนจะออกไปอวกาศหรือไงสักอย่างมีท่อด้วย
ใช่ใช่เนี่ย toe off ของ Bell Brass ก็ยังเป็น toe off Bell Brass ที่แบบโอ้โคตรคลาสสิกแล้วโคตรดูโบราณเลยดู toe off ของ Tama ตัวนี้ ของไมค์พอตนอยโอ้โหอย่างล้ำนะครับบอกเลยอย่างล้ำอ่ะเราวาง Bell Brass ดูก่อน วางคว่ำมาเลยจาน มาดู toe off end อีกด้านหนึ่งนะครับ ธรรมดา standard ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆไม่มีอะไร นะครับด้านตรงนี้นะฮะตรงนี้ มันจะเป็นปากฉลามเนี่ยเวลาที่เราเอา ตัวของ snare wire อ่ะหรือว่าตัวของเคเบิลอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นแผ่นๆอะไรพวกนี้มาเสร็จตัวนี้มันจะกินเข้าไปทำให้แบบ มันจะมีความยึดที่แน่นมากขึ้นแล้วก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับอันนี้ snare ดีๆมันจะเป็นแบบนี้หมดแหละ โดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูหลักฮะดูหลักหลักก็เป็นหลักสไตล์ Tama แบบหลักที่แบบโคตรคลาสสิกมีมานานแล้วตั้งแต่ Tama G เมเปิลเมเปิลเลยก็ใช้หลักแบบนี้หมดนะครับ มาดูด้านในของ shelf โอ้โหบอกเลยว่าเยส shelf ด้านในเป็นสีขาวครับนี่ โอ้โหดูฮะด้านในเป็นสีขาวแล้วก็ มีลายเซ็นของคุณพ่อไมค์พอตนอยอยู่ด้านนี้ด้วยนี่ด้านใน อยากรู้มากเลยเป็นลายเซ็นจริงปะเนี่ยด้านในเนี่ย
เป็นลายเซ็นจริงครับ
เป็นลายเซ็นจริงคือไมค์พอต
เพราะว่าแต่ละใบนี่มันไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ
คือ
แสดงว่าอันนี้เป็น signature จริงๆเลยนะ signature จริงๆอ่ะคือแบบเขาเซ็นให้ทุกใบจริงๆนะครับเหมือนแบบ
แต่ ใบที่ขายปัจจุบันที่เป็นสีดำอะก็เซ็นจริงเหมือนกันนะมีแบบนี้เหมือนกัน
โอ้แต่สีดำมันไม่ limited โหดเท่านี้นี่ใช่ป่ะ
ใช่อันนี้มันเป็นสีขาว
สีดำมันกี่ใบรู้ป่ะ
โอ้ยไม่จำกัดสีดำไม่จำกัด
อ๋อมันเรื่อยๆงี้ไมค์พอตนอยก็เซ็นมือแหกเลยดิ
ครับ คงงั้นนะ
อาจจะมีคนอื่นเซ็นบ้างไม่แน่ใจแต่เนี้ยบอกเลยเป็นลายเซ็นไมค์พอตนอยจริงๆนะฮะอันนี้ด้านในนะครับแล้วก็เขียน Made in Japan ด้วยด้านใน ไม่ค่อยชัดแต่เอาเป็นว่ามันมีแล้วกันอ่ะไม้เป็นไรฮะอาจารย์
ใบนี้เป็นไม้เมเปิลครับ
เป็นเมเปิลกี่พาย
แหมไม่รู้นะครับ
ก็หลายพายอยู่อะประมาณ10ประมาณ10นะฮะ คือกี่พายหรือว่าแบบ กี่องศาช่างมันไม่ต้องไปรู้มันหรอก เพราะว่าตอนนี้เรามันภูมิใจแล้วที่เราเป็นสาวก Mike Portnoy เต็มตัว เพราะว่าเรามีสีขาว limited เก็บไว้แล้วนะฮะ ซึ่งแบบ หลักร้อย limited หลักร้อยอะแล้วแบบ ทั้งโลกนี้มันมีประเทศอยู่100กว่าประเทศ ซึ่งมันอยู่ที่เรา ถึง อย่างละใบอะเอาง่ายๆใช่ปะ
ใช่ครับ
เออ ก็ถือว่า Rare นะครับ Rare ใช้ได้เลยอ่ะตัวของแส้ snare นะมันจะเขียนว่า Star Classic อยู่นะฮะ นี่มันก็คือรุ่น Star Classic นั่นแหละนะครับ ดูโดยรวมโอ้สวยสวยอ่ะ สวยจัดสวยตะโกนอ่ะนี่นะครับ โอ้โห สวยมาก อันนี้เป็น 14อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวของ อันนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอาตัวของ 12 มาให้ดู นี่ จะได้ pouch แบบนี้นะครับ เป็น pouch แบบนี้ นี่ เป็นสีแดง และเขียนว่า Signature กระเป๋าสวยมาก เป็นแบบกำมะหยี่เลย พอแกะออกมาปั๊บจะเจอ snare อีกใบหนึ่งเป็น 12 ไซส์เป็น 12 คูณอะไรฮะอาจารย์
10ซื้อน่าจะเป็น12 คูณ 5
12 คูณ 5 ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าตัวของ shelf มันจะไม่เหมือนกันนะ shelf ของตัวของ 14 เนี่ยมันจะเป็น shelf ที่แบบ
เป็นเหล็ก
ไม่ 14 เป็นไม้ดิ
เออ14 เป็นไม้ 12 เป็นเหล็ก
14 เป็นไม้ แต่อันเนี้ยเป็นเหล็กเป็น steel นะครับ ซึ่ง steel นี่ก็เป็น steel สไตล์ Tama แหละเขาก็ผสมส่วนใหญ่มันก็จะเป็น steel แต่ว่าการผสมเขาก็จะเป็นสูตรผสมของเขาแหละ ผสม shelf นะครับ นี่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ12คูณ5นะครับ เป็นเหล็กแล้วก็พับ bearing edge เข้าไปนะฮะ ก็เป็นน่าจะ 45 องศาเหมือนกันนะครับ ตัวของแส้ snare ก็เป็นแส้ Star Classic เหมือนกันนะครับ หลักจะเป็นพิเศษนิดนึงสำหรับหลักเนี่ยที่เป็นหลัก แบบตัวของ Star Classic แล้วนะครับ หลักเนี่ยจะออกแบบเขาเรียกว่าเป็น offset หลักก็คือเป็นหลักเกยกันนะฮะ นี่สวยไหมล่ะ 12 โคตรสวยบอกเลย ตัวของ Air Vent เป็น brass นี่ เฮ้ยไหนขอดูตัวนั้นหน่อยว่า Air Vent เป็น brass หรือเปล่า
ใบนี้เป็นไม้
อ๋อ ใบนี้ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ถ้าเป็นตัว 14 นิ้วจะเป็นไม้นะครับ นี่ อ๋อ โอ้โห detail ไม่เหมือนกันนะครับ คือ ตัว shelf ไม่เหมือนกัน นั่น แต่ตัวนี้เหมือนกัน โอ้โห อันนี้บอกเลยว่ายังไม่เข้าใจจริงว่าตัว toe off มันแบบเนี้ย มันทำมาเพื่ออะไรนะครับ รู้แค่ว่าดันขึ้น แล้วมันจะให้ตัวงี้ได้อะ คือผมว่ามันน่าจะทำมาแบบเอาสวยๆเหมือนกันนะ
ผมว่าน่าจะเป็นแบบปรับเป็นสองระดับหรือเปล่าความตึง ของแส้
ผมว่าไม่น่านะ เหมือนเป็น mechanic ที่ต้องเอาขึ้นคู่อะแต่ว่าเขาแยกมาเพื่อความเท่อะไรเงี้ย เห็นไหมตัวนี้มันจะมีแบบเป็น overlap นิดนึงนี่ใส่มาปุ๊บมันจะแบบพอดีเนี่ยมันจะเป็น overlap เนี่ย เห็นไหมตรงนี้มันจะ overlap นิดนึง นี่ อย่างงามบอกเลยนะครับ ก็ วันนี้เอามาอวดกันนะครับ สิ่งที่ ไม่เหมือนสำหรับ Tama Signature ของ Mike Portnoy ทั้ง 2 ใบนี้ก็คือ ตัวของ 12 นิ้วจะเป็นเหล็กนะครับ ตัวของ 14 นิ้วจะเป็นไม้นะครับ เป็นเมเปิลเนาะ แต่ว่าด้านในสีขาวเหมือนกัน นอกนั้นก็เหมือนกันหมด แต่บอกเลยว่าโคตร limited สำหรับ Tama Signature ของ Mike Portnoy นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาหาจานยิวนะจานยิวไม่ได้ขายนะครับผมติดต่อมาคุยเล่นเฉยๆพอ นะครับ แต่จานยิวขายใบอื่นนะใบอื่นติดต่อได้สำหรับคนที่อยากได้ snare เรียกว่าเป็น rare item หรือเป็น limited อะติดต่อจานยิวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกลองชุดเป็น item ที่เป็น item ของกลองแบบเป็นแบบ high-end อะไรพวกนี้จานยิวมีหมดเนาะ
มีแต่ไม่หมด
มีไม่หมดแต่ก็มีเยอะมีขายเยอะใครสนใจก็ติดต่อไปหาจานยิวได้นะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ